กราบสวัสดีสวีดัตมิตรรักแฟนสล็อตทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาเจอกับอาซอนิ้วทองคำอีกเช่นเคยนะทุกคน อาซอพามาเจอกันในเกมอีโมจินะฮะเอออาซอมาพร้อมกับทุน สองร้อยห้าสิบสาม บาท หมดเนื้อหมดตัวกันเลยทีเดียว อาซอขออนุญาตไป bet ยี่สิบเลยนะสิบหมุน เปิดเทอร์โบนะ เปิดเทอร์โบนะ เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย นึกว่าไม่มาทุกคน กำลังจะร้องไห้เลยนะ เพราะว่าเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าบาทแล้วฮะ อุ๊ย มาฮะ เออ ขออาซอขออนุญาตเปิดเทอร์โบ เทอร์โบ เทอร์ เทอร์ เทอร์โบนะทุกคน <laughs> ลิ้นไม่ค่อยไปฮะ อุ้ย สามร้อยคูณหก จังหวะนี้รางวัลก้อนโต อุ้ย หนึ่งพันแปดร้อยบาท อุ้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เออ มาต่อทุนให้อาซอทุกคน เออ ตอนแรกอาซอเหลืออยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าบาทนะ เอ้ย เอ้ย มา มาหรือเปล่า อุ้ย มาฮะ เออ เอาดิ เฮ้ย scatter อีกหนึ่งตัวฮะ เฮ้ย เอ้ย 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 เออ คูณเข้าเพิ่มฮะ เฮ้ย ยังลุ้น scatter ได้ต่อฮะ เฮ้ย เทอร์โบ อาซอยังติดใจคำว่าเทอร์โบ เทอร์เบอร์ เทอร์ โทเวอร์ เทอร์ เทอร์เบอร์ เฮ้ย โทเบอร์อยู่เลย <laughs> ยิ่งพูดยิ่งงงนะทุกคน เฮ้ย ได้ scatter สิบหมุนฮะ เออ เออ อุ้ย ใครเป็นแบบอาซอมั่งชอบพูดผิดแบบ มันลิ้นมันไม่ไปอ่ะทุกคน เอ้ย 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 ไหลต่อเปล่า เฮ้ย คูณมาฮะ อุ้ย คูณสี่ จัดไปฮะ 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 อุ้ย คูณหก เอาดิ เอาดิ เอาดิฮะ เฮ้ย เอ้ย คูณเข้าเรื่อยๆฮะ คูณสิบแล้วฮะ เออ คูณสิบแล้วฮะ เฮ้ย เอ้ย เออ คูณสิบสองฮะ เออ คูณสี่ เฮ้ย เอ้ย เอ้ย อุ้ย คูณสิบสี่ฮะ เออ เอาดิ อีกสามหมุนฮะ เอ้ย มาดิ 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 อีกสองหมุนฮะ เออ คูณสิบหกไปดิฮะ เฮ้ย เฮ้ย อีกหนึ่งหมุนฮะ เออ เอาดิ เอาดิ อีกหมุนสุดท้ายฮะ อุ้ย เอาดิครับ ปาดเข้าให้คูณแปด อุ้ย แต่ไม่แตกให้อาซอเลยฮะ เงินรางวัลรวม อุ้ย หกบาท น้ำตาจะไหล มัวแต่เทอร์โบ เทอร์โบอะไรนะฮะ ใครเป็นแบบอาซอบ้าง พูดแบบว่าลิ้น ลิ้นมันไม่ไปอะทุกคน เออ อุ้ย มาลุ้นกันต่อฮะ เออ มาลุ้นกันต่อฮะ เออ มาดิ เฮ้ย เรานอก เรานอกเรื่องไปนาน อุ้ย อีโมจิ เอาดิ อุ้ย คูณ คูณสี่ปาเข้าให้ทุกคน หนึ่งร้อยยี่สิบคูณสี่นะฮะ จังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโต อุ้ย สี่ร้อยแปดสิบบาทฮะ เออ อุ้ย scatter เข้าต่อฮะ เออ เดี๋ยวเรามาดูนะทุกคนว่า scatter เข้ารอบนี้จะปังหรือเปล่า อุ้ย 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 คูณมาแล้วสองตัวฮะ เอ้ย คูณสี่มาแล้วฮะ เออ คูณมาสองฮะ จังหวะนี้ ยังไงฮะเอ้ยคูณมาต่อฮะเอ้ยคูณหกมาแล้วฮะเอาดิเอาดิอุ้ยเอาเรื่องฮะ เอาเรื่องฮะอีกหกหมุนเอ้ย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 ทุกคนมันจะเหมือนตาที่แล้วหรือเปล่าหกบาทเฮ้ยเฮ้ยแต่ตานี้ก็หลักร้อยอยู่นะมาให้อาซอหน่อยนะเออคูณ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 น้อยแต่ว่าแตกให้อาซอหน่อยได้ไหมเอ้ยมาฮะมาฮะ ตามคำเรียกร้องเลยฮะอุ้ยเอาดิอุ้ยอุ้ยร้อยยี่สิบก็ยังดีฮะคูณสิบเอออีกสองตาฮะเออขอหลักร้อยฮะเออไม่เน้นแตกเยอะฮะเน้นแตกอุ้ยหกสิบเอาดิเอาดิเอออุ้ยคูณมาเพิ่มฮะ เออคูณสิบสี่อีกหมุนสุดท้ายแตกให้อาซอสเลยนะอุ้ยแตกอุ้ยอุ้ยทุกคนไม่แตกฮะเข้าคูณยี่สิบ จังหวะนี้เงินรางวัลรวมอุ้ยสองร้อยเก้าสิบสองบาทก็ยังดีฮะทุกคนเออก็ยังดีเออยังอยู่ที่ bet ยี่สิบอยู่นะเอ้ย เออมาแล้วคูณสองอุ้ยยี่สิบเออยี่สิบฮะเฮ้ยมามาอุ้ยเอาดิฮะเฮ้ยคูณสี่นะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่คูณสี่เอออันนี้เข้ามาสองตัวเอ้ยเฮ้ยคูณสี่คูณหกคูณแปดฮะเอ้ยเอ้ยร้อยสี่สิบคูณแปดฮะเฮ้ยรางวัลก้อนโตจังหวะนี้อุ้ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทฮะเอออุ้ยมาฮะมาฮะเออมาดิมาดิอุ้ยมาดิฮะคูณมาไหมอุ้ยคูณมาแล้วฮะเออคูณมาหนึ่งตัวฮะเออเอาดิ เอ้ยคูณมา คูณมาอีกไหมเออคูณมาอีกไหมเออเอาดิรางวัลก้อนอุ้ยอุ้ยรางวัลก้อนโตฮะคูณสองเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาเท่าไหร่อุ้ยเจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะทุกคนเฮ้ยเราได้กำไรนะจังหวะนี้อะซอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนไว้เจอกันที่หนึ่งหกแปดสล็อต วี ไอ พี นะอีเต้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาซอนะ